นี่คือ part สองนะครับ part สองหรือ part สามผมก็ไม่รู้นะครับ นี่
มามึงมึงมึงถ่ายอะไร
นี่ครับพี่เมียกำลังจะเดินไปราวที่สองนะครับ นี่ นี่คือ stage
พี่ครับพี่ครับ
ด่านที่ชื่อว่า
เขียนนะครับ
ห้องน้ำแห่งนรกนะครับ ห้องน้ำนรก ก็ได้นะ มา ฝากฝากไว้กับนายนายบิ๊ก
เฮ้ยตากล้องตากล้อง
ตะกล้อง
เอาดิกูจะเดี๋ยวกูถือรองเท้าเอง
นี่นะครับ นี่ครับ ออบ obby obby ห้องน้ำนะครับ
นี่ครับ นี่นะครับมอเตอร์ไซค์ไหม
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหม
เฮ้ยพี่เมียข้ามบอก
เฮ้ยพี่พี่เมียข้าม
ไม่พี่เมียต้องทำอย่างนี้เอาพี่ไม่ไม่พี่เมียมาเริ่มใหม่
เมียเมียเมียมาเริ่มไหม
นี้นี้มันนี่ แล้วข้ามโดดตรงนี้ก็กระโดดกระโดดมาตรงนี้เนี่ย
อ้าวแล้วมันจะทำได้ไง
ไหนดูสิพี่เมียจะได้ไง พี่พี่เมียจะได้ไหม นี่ครับมอไซค์มอไซค์ใครไม่รู้กับพี่เมียนะครับ ตอนนี้พี่เมียกำลังจะ ออบ obby parkour โคตรเทพนะครับ โอ้โห
ตายตายไหมตายไหมขึ้นขึ้น
ไหนสิขึ้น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 
เหลือเลือดแดงๆครับเหลือเลือดแดงๆ
โอ้ดักดักพี่เมีย ตูม
ตรงนี้ก็
มา
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
เฮ้ ย ต
ตายตายไหมูตายไหมเหลือเลือดครึ่งหลอดเหลือเลือดครึ่งหลอดสีเหลืองสีเหลืองสีแดงสีแดงเหรอ
มช็อก shockwave โคตรดัง เร็ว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 
นี่ข้ามมานี่ข้ามมานี่
ตูม เหม็นเหม็นกินชี
เออเออไปเลย เนี่ยมีขี้ป่ะ
โอ้กินกินขี้ใครวะเนี่ย
ก็คือพาเที่ยว
นี่พาเยี่ยวนะครับ
พาเที่ยวนะครับมันจะไม่พาพาปีนห้องน้ำกระโดดลงมา
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้ยี่กูเห็นหายพี่ ไอ้เหี้ยกูที่กูเห็นหามึงไง
จู
หามึงฉีดน้ำออกมาด้วยเมื่อกี้
รองเท้าค่ะ
ลองรองเท้าอยู่
อะไร
นี่ไงนี่ไงรองเท้าอยู่นี่
เนี่ย เชื่อล้างไม่ได้นี่คือตำนาน
อืม เอาเอารองเท้าให้พี่เมียหน่อยครับ เอารองเท้าให้นายพี่เมียหน่อยครับ
นี่ครับ
นี่นี่คือ main character นะครับ
เอาพี่กระโดดเอาพี่กระโดดนี่
พวกเราเป็น side character
ไม่ไม่
ผมเป็นตากล้องนะครับ
สีขาวเราต้องทำตามพี่เมียทุกอย่าง
เชฟคือผู้ช่วยกับ บิ๊กบิ๊กคือมิมิสเตอร์บ้าบออะไรไม่รู้
สอง
นี่ครับ นี่คือ part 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 สองนะครับ
รีบไปเลยครับรีบไปครับรีบไปครับ
รีบไปแล้วรีบไป
เราจะไม่ตามเราจะตามคุณพี่เมียไม่ทันครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งตามตัว
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
คนดังไปแล้ว พี่เมียหาย พี่เมียอยู่ข้างในหรือเปล่า คนดังพี่เมียอยู่ไหนครับ เด็กชายพี่เมียอยู่ไหนครับ นี่พี่เมีย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เมียนั่งพักก่อนพี่นาย คนดังพี่เมียอาจจะเหนื่อยก็ได้นะครับ โอ้ย แสงแสงโคตรสว่าง โห อะไรเนี่ย
เบียร์
แสงโคตรดัง โห ไหนไหนครับ คนดังพี่เมียอยู่ไหนครับ นี่นี่คือฟุตบอลคนดังนายใหม่นะครับ กับกับเอ่อ ฟุตบอลเลอร์ที่ชื่อว่าวีโก้นะครับ เดี๋ยว ตูมดอกบอล เสียงดังจนทำ shockwave เลยนะครับ ตูม ตูมตูมตูม นี่ครับนี่ครับ